คุณชาตรี
ครับ
อย่าลืมไปขอโอนโฉนดที่สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตด้วยนะ
สำนักงานที่ดินคนเยอะมากเบื่อมากเลยครับ
แล้วใครให้คุณไปรอคิวนาน เดี๋ยวนี้เขาเปิดให้ผู้ที่ต้องการขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมอ่ะไปเตรียมยื่นเอกสารไว้ก่อนในวันเสาร์อาทิตย์ เจ้าหน้าที่จะได้บันทึกข้อมูลเอาไว้ เป็นการจองคิวล่วงหน้า แล้วจะได้นัดหมายคุณไปจดทะเบียนในวันปกติ คุณก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วย คุณชาตรี
ครับ
คุณฟังอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
ฟังครับฟังครับ
คุณชาตรี
ครับ
ก็ตั้งใจฟังกันหน่อยสิครับ เดี๋ยวนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตเขาเปิดให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการแล้ว แค่นำเอกสารมายื่นเพื่อทำการนัด แล้วมาจดทะเบียนจริงในวันปกติ แค่นี้ก็ไม่ต้องรอคิวนานและเสียเวลาอีกต่อไป สำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย